ใช่ครับ
เสียดายพี่เก่งที่แบบ
อ่าวดงตาลนะนะ ใช่
ด้านหลังป่า
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus
โจสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ เก่งไปทั่วของเรา วันนี้นะครับนะ ผมไม่ได้อยู่กับป้าออสนะ ผมอยู่กับ ที่บ้านผมแง่นี่นะฮะ ผมกำลังเดินทางไป บางแสนนะครับนะ ตอนนี้อยู่ที่ สะพานอะไรสักอย่างผมเรียกชื่อไม่ถูกนะนะกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บางแสนนะครับ ไปงาน บางแสนสิบกิโลนะครับ ไปเป็นงานวิ่งครั้งแรกของผมเลย นะตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยนะฮะ นี่ก็กำลังจะเดินทางไปรับบิบนะที่บางแสนเฮอริเทจ นะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ งานวิ่งแล้วก็รวมถึงของอร่อยๆที่เราจะไป หม่ำๆกันวันนี้นะมาให้กับทุกท่านได้ดูกันแล้วกันนะครับ แต่นี่ขอบคุณด้วยนะครับนะกับผู้สนับสนุนของเรานะครับลอตเตอรี่พลัสนะครับจะดาวน์โหลด แอปพลิเคชันนกพลัสกันได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ หาซื้อง่ายๆครับนะมีจองเลขได้ด้วยนะครับนะเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเลขในใจก่อนแล้วกลัวจะไม่ได้เลขเนี่ยก็ไปจองกันได้ที่แอปนกพลัสเลยนะครับนะแล้วก็ที่ลอตเตอรี่พลัสเนี่ยนะ มีรางวัลที่หนึ่งทุกงวดนะจ๊ะงวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ตรัง สิบสองใบผอ.โรงพยาบาล ใช่ฉาอยากมีโอกาสแบบนั้นบ้างจังเลย สู้ต่อไปครับพวกเรานะฮะชาวลอตเตอรี่พลัสทั้งหลายสู้ต่อไปครับรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเราสักวันหนึ่งเนี่ยอ่ะไปเดี๋ยวไปเจอบรรยากาศกันที่งานเขาเรียกว่างานเอ็กซ์โปงานวิ่งนะฮะว่าข้างในจะเป็นไงบ้างแล้วก็ไปดูเบอร์ bib ผมกัน ว่าเบอร์ bib ผมเป็นเลขอะไร
อีกสี่ร้อยเมตรที่วงเวียนตรงไปตามสะพานชลมารวิถี
เผื่อไปซื้อหวยนะ ว่ากันนะไปไปรอลุ้นกันดูครับ นี่ผมก็ มาถึงตรงบริเวณโรงแรมบางแสนเฮอริเทจแล้วนะครับ นะก็ถนนปิดนะให้เห็นว่าเนี่ยคือมีตอนนี้มีการปิดถนนละ ครับก็ คงต้องเดินเข้าไปนะครับ นี่คือตรงบริเวณจุดสตาร์ทนะครับที่พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ วันเช้าวันอาทิตย์เนี่ยผมจะออกสตาร์ทตอนเวลาตีห้าสี่สิบห้านาที นะซึ่งที่พักของผมเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณสักสองกิโล นะครับตอนแรกตั้งใจว่าจะนอนที่ บางแสนเฮอริเทจนี่นะครับนะแต่ห้องเต็ม เพราะว่าเขาก็มีการให้นักวิ่งเนี่ยนะครับมีการเปิดจองห้องพักบริเวณใกล้ๆโรงแรมเนี่ย อ่ะใกล้ๆแถวๆเนี้ยใกล้จุดสตาร์ทเนี่ยไปหมดละ ครับแล้วก็วันนี้ห้องพักในบางแสนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหมดเลยนะครับนะก็ก็ดีครับถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า กระตุ้นเศรษฐกิจในบางแสนด้วย นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยนะครับถ้าไม่มี งานวิ่งเนี่ยนะครับ เดาว่าเข้าใจนะที่เคยเห็นนะตรงบริเวณเนี่ยหาดเนี่ย จะเต็มไปด้วยรถเพียบไปหมดเลย นะครับแล้วก็จะมีผู้คนมาแบบอย่างที่เราเห็นตามข่าว แน่นแบบ แน่นเอียด นะฮะ แน่นเต็มไปหมดครับ อ่ะนี่ก็ เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูนะฮะข้างในก็จะมีงานเอ็กซ์โปงานเอ็กซ์โปของวิ่งก็จะมี เหมือนกับ ใช้คำว่า ก็ขายของเกี่ยวกับการวิ่งเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน เดินมาไกลพอสมควร นี่เจอนักวิ่งแล้วนี่ นี่ เจออีลิทด้วย นะครับ ใช่ See you tomorrow เจอนักวิ่งนะฮะอีลิท จากเคนยา
เดี๋ยวเลี้ยวขวารับ wristband ด้านนู้นได้เลยนะคะ
เรามาดูเลขบิบกัน
ค่ะ
คุณครับ
บัตรประชาชนเก็บได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เช็คยัง
ไม่ใช่พี่คนหนึ่ง
อันนี้คือยังไม่ได้เช็คใช่ไหม
ยังไม่เช็คครับ
โอเค พี่คิดว่าเขา
พี่ให้เลือกลูกอมเอาสีอะไรครับ นี่ เอาสีอะไรครับ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปเช็คชิปที่จุดที่สี่ทางด้านนู้นนะคะ
ครับ
ได้เลขบิบมาแล้วนะฮะ สามศูนย์สามศูนย์ สาม
ข้อมูลถูกต้องนะครับ
ต้องครับ
รับเสื้อด้านโน้นนะ
สาม เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สามนะ
สามพี่ก็ยังยิ้มมาเลยยังไม่ได้สี่
โอ้ถ้าสี่เนี่ยใส่ไม่ได้แล้วผม
สามนี่ก็
เนี่ยพยายามรับ
สามนี่ก็หลวมๆหน่อยละ
นักวิ่งยิ้มมาเลย
ใช่ครับ ต้องวิ่งติดหนึ่งในร้อยถึงจะได้ลิง
เดี๋ยว ขอแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ อะไรนะขอขอ
เกียวอยากได้ลิงไหมลูก ฮะ อยากได้ลิงป่ะอยากได้ลิงป้าต้องวิ่งติดหนึ่งในร้อยอ่ะ
อยากได้ลิง อยากได้ลิงเนิร์ด
กินอะไรลูก
กินพิซซ่ากับ
พิซซ่า
สตรอเบอรี่โซดา
ไหนชี้ที่ไหนพิซซ่าไหน อ๋อพิซซ่านี่เหรอ
คือน้ำอยู่
อ๋อ ก็นั่งรอไม่มีที่นั่งกินนะ นะที่นี่เขาก็มี ห่อหมกน่ากินมากเขาบอกว่าห่อหมกเนี่ยทำแค่เสาร์อาทิตย์โชคดีเรามาเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับจะแวะซื้อกลับไปแล้วก็เดี๋ยวซื้อ พวก จ้อปูสรุปเขาต้องเรียกอะไรอ่ะคุณผู้ชม เรียกจ้อปู หอยจ้อห่อจ้อ ห้อยจ้อ คืองงไปหมดละนะงงไปหมดละนะครับแต่นี่คือเจ้าดังเลยนะร้านเนี้ยนะครับนี่ล่าสุดมาลงหนังสือพิมพ์นะเนี่ยเห็นไหมข้างหลังโค้งเนี่ย เนี่ยครับรถวิ่งเข้ามา นี่หยอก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 ไม่ได้เป็นแบบนั้น คนมากินเยอะมาก เยอะมาก ก็ลอง ตามรอยมัน เดี๋ยวต้องดูว่า ไส้มันทะลักจริงหรือเปล่า ขออนุญาตนะฮะแกะก่อน อืม โอเค ไส้ยังใหญ่ อืม ดิ อืม เนี่ย ไส้ทะลักอย่างนี้จริงๆ นะครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อน อืม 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 คือดีเลยอ่ะดี
อืม ซุปเปอร์หอมแต่เช้า เราจะซุปคัตเตอร์
เดินมาสักพักหนึ่งนี่ก็ ถึง ใกล้ตรงบริเวณจุดสตาร์ทละนะอีกประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตร นะครับ ก็ ผมเข้าใจว่าคงจะมีคน เริ่มทยอยออกมาเยอะนะ ไม่จริงว่ะ อย่างคราวที่แล้วที่ไปงานอัลต้ากับป่า โห ตีหนึ่งคนแน่นเลยอะนะครับ อันนี้คือ มันไม่ถึงจุดหรือเปล่าวะ อันนี้คือจะตีสี่แล้วนะ นะครับ ไม่มีคนเลย อย่างน้อยมันต้องเจอคนนักวิ่งที่แบบ พักอยู่แถวนั้นมาบ้างวะหรือว่าเขา มีรถรับส่งเขาขึ้นรถรับส่งมากันวะ นะอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่าวอร์มมา เดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้เราก็มาถึง ใน บริเวณใกล้ๆจุดสตาร์ทแล้วนะ ทางเข้านี่เขาเปิดตีสี่ ผมนี่ก็มาไวไปนิดนึง แต่ก็อ่ะ ก็ถือว่ามาละได้มาเห็นบรรยากาศแรกๆนะของ การวิ่งจริงจังครับงานวิ่งจริงจังครั้งแรกในชีวิตนะครับ นะก็ เดี๋ยวรอดูรอดู ก็มีหลายคนก็ เริ่มทยอยเข้ามาผมเข้าใจจริงๆนะผม คิดว่ามันจะคงจะเหมือนงานแต่ไม่ใช่เนาะ
ขณะนี้บริเวณหน้าเส้นชัยน่าจะตื่นเต้นมากกันแล้วครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะท่านที่ต้องการที่จะติดตามนักวิ่งที่เราชื่นชมค่ะสามารถที่จะคลิก follow me นะคะด้วยในการด้วยการแอดไลน์ ไมซ์เพิ่มเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็สามารถที่จะใส่หมายเลขการแข่งขันได้มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะเพื่อติดตามกันต่อไปยาวๆสำหรับบางแสนสิบในเช้าวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเส้นนะคะกำลังพร้อมปล่อยตัวแล้วค่ะ
ไปแล้วครับออกตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับบางแสนสิบปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับ ภาพยังคงพลังการเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่คนรักสุขภาพและรักการแข่งขันจากประเทศไทยเนี่ยมีเยอะขนาดนี้แล้วปีนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันจากทั่วโลกรวมทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ
สามสิบสอง ประเทศเลยนะครับ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะอากาศ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็
โอ้โหสดใสมากเลยฮะเขาบอกว่าคนที่มาวิ่งเนี่ยสุขภาพดีทุกคน
มามาดำเนินรายการวิ่งเพื่อสุขภาพดี
นี่เรากำลังไปที่ จุดกลับตัวห้ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งขึ้นเนินนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กลับตัวแล้วก็ ขึ้นเขาสังมุก ขึ้นเขาก็ประมาณสองกิโล แล้วก็วิ่งเลาะชายหาดไปสาม นะครับ โอ้โห คือตั้งใจว่าจะประมาณสัก ชั่วโมงยี่สิบ แต่ดูทรงตอนนี้ละ วิ่งมาสี่สิบเอ็ดนาที นะฮะ มี น้ำตรงกิโลที่สี่ นะฮะวิ่งสี่สิบเอ็ดนาที ให้สี่โล สี่โลกว่า โอ้โห ยอม ผ่านจุดคัทออฟข้างหลังมาแล้วนะครับห้ากิโล นะฮะ ห้าสิบนาที รวม เสียเวลาประมาณสิบนาที ในเพจเฉลี่ยก็อยู่ประมาณแปด ตามเป้า กิโลสุดท้าย ก่อนเข้าเส้นชัย ชั่วโมงคือชั่วโมงสี่สิบห้า อ่ะตีเพิ่มก้ม จบเว้ย
นี่จะเป็นเหรียญ แรกของผม
และนี่คือภาพบรรยากาศงานทั้งหมดนะครับกับบางแสนสิบนะครับเป็นงานวิ่งครั้งแรกของผมนะต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับนะก็ถือว่าตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ได้มีการซุ่มซ้อมมานะฮะก็ทำให้ผมบรรลุเป้าหมายนะครับกับการวิ่งครั้งแรกนะฮะในชีวิตนะครับรอติดตามก็ได้นะครับว่าเก่งไปทั่วนะครับผมจะพาแฟนๆของ PongFamily ของเราไปที่ไหนนะครับติดตามกันได้ที่ช่อง PongFamily ของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงท้ายนี้ขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนของเรานะครับ ซื้อลอตเตอรี่พัดโหลดนกพัดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ PongFamily ของพวกเรานั่นเองกดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับมีคอนเทนต์ดีๆไว้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียววันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ลอตเตอรี่ พลัส โหลดนก พลัส
ใช่ครับ
เสียดายพี่เก่งที่แบบ
คืออ่าวดงตาลนะ ใช่
ด้านหลังป่า